เอาละครับก็สวัสดีนะครับ พบกับอาจารย์ป๋อง PingpongThaibaan นะครับ วันนี้เรา จะมีการ แกะกล่องพัสดุแล้วก็ มีนะครับทาง ร้านนะครับ ผู้อยากจะให้เราได้รีวิวยาง ITC Ultra Graph นะครับ ก็จะเป็นยางญี่ปุ่นนะครับ สีดำและสีแดงเลย ซึ่งผมก็คิดว่าจะเปรียบเทียบกับ Dignics 09C นะครับ แต่ Dignics 09C ผมเนี่ย องศาของ ญี่ปุ่นหรือ จีนเนี่ยอยู่ประมาณ 44 องศา แต่มีการใช้น้ำยา booster ก็จะลดลงไป ดูจากความนิ่มก็น่าประมาณ 40 องศานะครับ แต่ยางตัวนี้ พูดง่ายๆว่า เป็น Japanese Standard ก็คือ 36 องศานะครับ จะมีแต่ผมจะ insert ให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวยางตัวนี้นะครับ ใส่กับไม้ตัวนี้แหละ Fan Super ALC นี่นะครับโอเคนะครับ แล้วก็อีกสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ผมซื้อไม้ปิงปองมา ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้แกะกล่องพัสดุเลยนะครับ ก็จะมี2กล่องนี้นะครับ ที่เป็น เหมือนกันนะครับ เป็นไม้อันเหมือนกันนั่นแหละครับ อันนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วครับ ไม่แกะไอ้ตัวนี้เป็นทางแบรนด์ของหยินเฮอนะครับ ก็เลยทำรวมไปเลยนะครับ เป็นคลิปแกะกล่องพัสดุไปเลยนะครับ ว่า แพ็กเกจของแต่ละเจ้าเป็นยังไงนะครับ มาดูเจ้านี้ก่อนเลยครับหยินเฮอนะครับ ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ติดตามกันอยู่นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ ใครที่ Subscribe อยู่ก็ขอบคุณสำหรับการ support แล้วกันครับ เป็นการ support ที่ยาวนานมากอาจารย์ป๋องทำคลิป YouTube เห็นแวบๆนี่จะเข้า3 ปีที่3 ปีที่4แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปย้อนดูคลิปแรกๆก่อนผ่านมากี่ปีแล้ว แต่ว่า YouTube ผมเปิดประมาณปี 2018 นะ 5-6 ปีแล้วแหละนะ โอเค มาแล้วครับนี่กล่องสีฟุ้งฟิ้งเลยครับยินเฮอครับ เป็นไม้ อะไรนะ ถ้ามือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในซีลพลาสติกนะครับ อันนี้เป็นไม้โปร ยินเหอโปร 05 นะครับ โปร 05 โครงสร้างของเขาคล้ายๆเฮอริเคนหลง5นะครับ เป็นไส้ inner นะครับ ผิวริมบ้านะครับสีเหลืองแบบนี้ ตัวคู่ของเขาก็จะเป็นโปร 01 นะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างคล้ายๆวิสคาเรีย อันนี้แกะ กล่องพัสดุเฉยๆนะครับ เดี๋ยวใครจะเอารีวิวไงก็เดี๋ยวค่อยติดตามชมคลิปกันเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปแล้วหนึ่งกล่อง เอากล่องไหนก่อนเอากล่องนี้ก่อน กล่องนี้ก็คือจากพี่ที่อยู่ของเขาคือกรุงเทพนะครับแถวสาทรนะ แกะกล่องพัสดุ ซื้อมาเป็นเดือนแล้วครับ ไม่รู้เดือนวันที่เท่าไหร่ วันที่1 พฤษภาเนี่ยตามกล่องพัสดุเลยนะครับ1 พฤษภา เดี๋ยวผมต้องทำแบบรวดเร็วหน่อยเพราะเดี๋ยวจะต้อง โอเคมาแล้ว ปึ๊บฟับโอ้โหอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับกล่องมีอย่างนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่จริงๆคือต้อง อันนี้ขึ้นมาแล้วก็อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้นะโอเคนะถูกไหมแต่เมื่อกี้ไม่เป็นไรครับอยู่ในแพ็กเกจ bubble แบบนี้นะครับ โอเคกล่องที่2เราก็เป็นฟานซูเปอร์ ALC นะครับ ที่ผมสนใจไม้รุ่นนี้นะครับพี่เขาลดราคาให้ จนที่ผมถูกใจนะครับแล้วก็น้ำหนักไม้อยู่ที่91กรัมนะครับ เราต้องค่อยๆผ่านะครับเดี๋ยวกรรไกรโดนกล่อง อย่าทำเราเศร้า พยายามปานนี้นิดนึงช้านิดนึงนะครับ เพราะเป็นคลิปแกะกล่องพัสดุด้วยแล้วกันผสมกัน เดี๋ยวคลิปนี้เอางี้ดีกว่าคลิปนี้เป็นแกะกล่องพัสดุแล้วก็ว่าเราจะรีวิวอะไรเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้คลิปแกะกล่องพัสดุไปก่อน ครับ เพื่อที่จะคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ เนาะเอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้เพื่อแกะกล่องพัสดุเพื่ออะไร ถ่ายคลิปเพื่ออะไรเพื่อดูว่าสินค้าเราอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยไหมนะครับ เบื้องต้นแพ็กเกจมาดีนะครับ ด้านหลังกล่องโอเคสวยข้างหน้าก็มีรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับมีรอยแต่ไม่บุบนะครับ ปึ๊บออกมาแล้วอยู่ในห่อพลาสติกแบบนี้เลยครับผมเห็นใน ภาพของพี่เขาก็ห่อไว้พลาสติกแบบนี้เลยโอ้โห มี อย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ พี่เขาบอกว่าซื้อมาเพื่อสะสมนะครับ ผิวไม้ก็โอเคนะครับดีมากเลยนะผิวไม้เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันนะครับนี่แกะกล่องพัสดุถูกใจครับขอบคุณมากครับที่พี่แบ่งปันไม้นี้ให้นะครับ ฟานซูเปอร์ผม1ไม้แล้วก็2ไม้นี้โอเค เอาแกะอีกกล่องนึง แกะอีกกล่องนึง อันนี้จะ มีความพิเศษก็คือคัดน้ำหนักมานะครับไอ้กล่องเมื่อกี้คือ91กรัมนะครับแต่นี่คือ88 89.92 ตามภาพที่เขาส่งมานะครับแต่ไม้นี้ไม่ได้ซื้อในไทยนะครับ มีเป็น pre-order จาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านหรือเปล่าประเทศนี้ ไชน่านะครับ ซื้อมาตั้งนานแล้วครับไม่ได้แกะกล่องพัสดุทีเดียว ดูอันนี้วันที่เท่าไหร่ อันนี้ไม่มีวันที่บอกนะครับ ไม่มี หมายเหตุซุปฟานบอกกันซุปฟาน ALC นะครับ โอเคนี่มีภาษาจีนด้วยโอ้โหจากจีนมีภาษาจีนด้วย โอ้โห นี่ครับมี protect side tape นะครับ กันขอบ ก็อยู่ใน bubble แบบเล็กเม็ดเล็กแล้วก็ bubble แบบอ้วนๆแบบนี้เลยนะครับ ก็มีอะไรมาให้ดี มีฟิล์ม protect มาให้ด้วยนะครับแผ่นหนึ่งหรือสองแผ่นไม่แน่ใจ หนึ่งแผ่นนะครับ bubble นี่สามารถใช้ได้อีกนะครับห่อไม้ไว้นะครับ โอเค ไม้นี้ก็จากจีนนะครับก็มีรอย bubble ทับอยู่นะครับเป็นร่องไม่เป็นไรนะครับแต่สภาพกล่องก็โอเคสวยงาม โอ้ไม้นี้ลายไม้สวยงามสุดยอด ลายไม้นี้ สวยงามสุดยอดจริงไม่กล้าตีเลย โอ้ ไม้มันดีจริง ไม่กล้าตีเลยว่าจะเอาไม้นี้ติดใส่ ITC นะครับเนี่ย ยังไงดีวะ <laughs> ไม้สวยไม่กล้ารีวิวอันนู้นนี่กว่ามั้งรีวิวอะ โอ้ยเป็นคลิปยาวไปเลยเขาเนี่ย อันนี้สวยอันนี้สวยสวยแล้วแต่อันนี้สวยกว่า ขาวๆมีลายเกล็ดปลา เนาะไม้นี่แหละ ซื้อมาแล้วก็ต้องตีนะครับแพงอยู่นะครับไม้แพงกว่าซื้อในไทยนะครับ เพราะมีค่าดำเนินการขนส่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแกะของพัสดุคือซื้อพัสดุมา3ไม้นะครับก็ เพิ่งจะแกะตัวนี้แหละนะเพิ่งจะแกะตัวนี้โอ้ยยังไงดี ครับ เหรอตีดีมากเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวที่ถ่ายคลิปก่อนนะโอเคนั่งพักกินน้ำก่อนไป โอเคเก่งมากเดี๋ยวนี้มีรางวัล เดี๋ยวมีรางวัลให้ไปตั้งใจลูก โหไม้นี้มันสวยมากจริงครับ ขอเก็บไม้นี้แล้วกัน ขอเก็บไม้นี้ไว้นะครับนี่ลายไม้เขาเทพมากเลย โอ้โห ยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมแพ้นะครับ น่าจะเป็นเจแปนนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นมาจากเจแปนนะครับเพราะว่า ตรงท้ายโค้ดของเขาตรงนี้จะไม่มีTBT นะครับแต่อันนี้คือในไทยนะครับ TBT โอ้ ได้ใช้ไม้ไทยนะครับในการรีวิว โอเค ไม้ญี่ปุ่นเก็บไว้ก่อนโอเค เอาสวยเหมือนกัน อันนี้ก็สวยเนี่ย ไม่แพ้กันเลย รหัส เป็นรหัส W ด้วย ไม่รู้จะตีไม้ไหนดีเลยเขาเนี่ย อะไรดีวะ นี่ก็สวย นี่ก็สวยโอเค เดี๋ยวค่อยไปตัดสินใจกันไว้ชมคลิปรีวิว ยางนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ยังไม่ใช่รีวิวนะครับเป็นแกะกล่องพัสดุนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเป็นการรีวิวยาง ITC นะครับ Ultra Graph นะครับโอเคถ้าใครอยากชมคลิปนี้ก็ ถ้าใครอยากชมคลิปรีวิวยางคู่นี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนครับขอบคุณที่ตามช่อง PingpongThaibaan ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปทำนากับยายเมียนมาขี่เฮียนก็ลงเฮียนไปนำอาเสียมเฮียนติดโตเป็นประจำเอาเกียร์ไปนำแล้วเพื่อไปไถต้มเอียนเมียนเมียนเฮามากินต้มเอียนมาขี่เฮียนมันมาวนมาเวียนอาเสียมเฮียนเมียนมันถ้าแม่มาเฮียนให้มันอาเจียนออกมาเป็นต้มเอียน